จุดตายของรองเท้าไนกี้แทบจะ 90% ของทุกๆรุ่นครับ คือของปลอมลักษณะจะเป็นเหมือนภาพด้านบนนะครับ นวมนะครับ สังเกตตรงนวม นวมของปลอมคือมันหนาเกินจนมันมีรอยพับทุกคนเห็นไหม มันหนาจนมันมีแบบรอยพับหยักๆอะครับ และของแท้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนผมบอกเลยนะครับ มันจะมีลักษณะโค้งมนสวยงามเป็น พอเราจับแล้วมันจะกระชับเท้า มันจะแทบจะไม่มีรอยพับเลย ผมยังแทบแบบไม่เคยเห็นรองเท้าไนกี้รุ่นไหนที่เขาทำมาให้มันมีแบบนวมแบบรอยพับแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย ต่อให้เป็นมือสองดูครับ นี่ ต่อให้เป็นมือสองใช้งานไปยังไง รูปทรงเขาก็ยังสวย แทบจะไม่เป็นรอยพับเลยดู นี่กำมะหยี่เหมือนกันนะครับ อันนี้คือจุดพื้นฐานเลยนะ ผมบอกเลยถ้าไปเจอแบบนวมหนาๆ นวมแบบหนาเกินเหตุแล้วมันมีรอยพับแบบนี้ปลอมแทบจะ 100% เลยครับ